มาต่อกันที่เน็ตไอดอลสาวนะคะอย่างนิวนิวเอลเด้งค่ะที่ออกมายืนยันสถานะหัวใจว่าตอนนี้โสดแล้วส่วนความสัมพันธ์นะคะกับอดีตแฟนคุณ “เติ้ล ธนพล บอกว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่พี่น้องค่ะ นับว่าเป็นบทเรียนชีวิตของเน็ตไอดอลสาวนิวนิวเอลเด้งนะคะหลังจากผ่านเรื่องราวดราม่าถูกอดีตแฟนหนุ่มอย่างคุณ “เติ้ล ธนพล ทำร้ายร่างกายแล้วก็ส่งผลให้ทั้งคู่ตัดสินใจลดสถานะแยกทางกันล่าสุดค่ะนิวนิวก็เผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้คืนดีกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างคุณเติ้ลแต่ว่าคงสถานะเป็นคนที่ห่วงใยดูแลแบบพี่น้องซึ่งไม่ใช่แฟนเพราะว่าผ่านอะไรด้วยกันมาก็เยอะอีกทั้งค่ะตัวเธอเองก็ให้อภัยกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดพร้อมกับเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย move on มีคนใหม่ได้ส่วนจะมีโอกาสกลับมา return คบกันอีกครั้งไหมอันนี้ก็ต้องรอให้คุณเติ้ลเนี่ยไปบวชใช้ธรรมะบำบัดจิตใจรักษาอาการป่วยไบโพล่าก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
ไม่ได้คืนดีค่ะ แค่แบบว่าวันที่เราไปออกรายการเนี่ยเราแค่หนูแค่ให้อภัยเขาแล้วก็จะบอกบอกเขาว่าก็จะอยู่ข้างๆเขาแหละแล้วก็มาไปส่งเขาให้ถึงฝั่งฝันส่วน จะกลับมาคบกันไหมนั่นก็ต้องดูหลังบวชว่าเขารักษาตัวหรือยังสถานะตอนนี้เหรอคะก็เรียกว่า ดูแลกันไปอะค่ะก็เหมือนพี่น้องกันนะคะเพราะว่าเราเริ่มต้นจากการแบบว่าดูแลกัน take care กันหนูไม่ได้ปิดกั้นตัวเขาแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นคนอื่นคือแบบว่าหนูสามารถคุยกับคนอื่นได้แล้วก็คุยกับเขาได้คือเราคุยกันแล้วว่าเราอะจะเป็นพี่น้องกันนะแล้วถ้าเกิดพี่บวชพี่รักษาตัวเสร็จเนี่ย ไม่ว่ายังไงเนี่ยเราจะกลับมาคุยกันอีกทีว่าเราจะเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่า เขาซึ้งในรสพระธรรมแล้วเขาไม่อยากจะสึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ